ชัดเจนแล้วครับสำหรับนบขไฟเขียว เงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาปีหกแปด ได้ไร่ละห้าร้อยได้รับจากกระเป๋าเงินของธกสอีกห้าร้อย พี่น้องเกษตรกรที่ปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกได้ไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รายละเอียดสิเป็นจั่งใด ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในวันพุธที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับผมก็ยังมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า สำหรับคลิปนี้ครับเรามาติดตามนะครับความเคลื่อนไหวสำหรับเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้านะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ภายใต้การนำของนายพิชัยชุนหาวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข ได้มีมติสำคัญเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า โดยมีสี่มาตรการหลักที่น่าสนใจ ซึ่งแน่นอนนะครับก็คือโครงการสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีและส่งเสริมการปลูกข้าวให้เหมาะสมกับศักยภาพพื้นที่หรือที่พี่น้องชาวนารอคอยกันในสื่อเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาคาดว่านะครับจะใช้งบประมาณนะครับทั้งสิ้นราว สามจุดเก้า หมื่นล้านบาท สำหรับโครงการเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนานี้นะครับมีรายละเอียดการสนับสนุนที่ชัดเจนดังนี้ครับ ก็คือครับสนับสนุนอัตราห้าร้อยบาทต่อไร่โดยจำกัดพื้นที่บ่เกินสิบไร่เพื่อเป็นค่าปัจจัยการผลิต และสนับสนุนปัจจัยการผลิตผ่านกลไกกระเป๋าเงินธกสอีกห้าร้อยบาทต่อไร่ บ่เกินสิบไร่เช่นเดียวกัน และสำหรับเกษตรกรพี่น้องนะครับที่มีความประสงค์จะปรับเปลี่ยนการผลิตในพื้นที่ที่บ่เหมาะสมกับการปลูกข้าว รัฐบาลนะครับยังมีนโยบายสนับสนุนนะครับเป็นพิเศษโดยจะได้รับเงินช่วยเหลือในอัตราสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่โครงการนี้มีเป้าหมายปรับเปลี่ยนพื้นที่การเกษตรรวมหนึ่งล้านไร่โดยจะดำเนินการต่อเนื่องนะครับเป็นระยะเวลา สามถึงห้า ปีเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรหันไปปลูกพืชที่เหมาะสมกับศักยภาพพื้นที่มากขึ้น ซึ่งนะครับจะสามารถเพิ่มรายได้และลดการเสี่ยงการเพาะปลูกข้าวในพื้นที่ที่บ่เหมาะสม สรุปแล้วนะครับเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาในปีนี้นะครับพี่น้องชาวนาจะได้รับค่าสนับสนุนไร่ละห้าร้อยบาทครัวเรือนหนึ่งบ่เกินสิบไร่ และอีกห้าร้อยบาทที่สองนะครับสนับสนุนปัจจัยการผลิตผ่านกลไกกระเป๋าเงินธกส ห้าร้อยบาทต่อไร่บ่เกินสิบไร่เช่นเดียวกันถามว่านะครับห้าร้อยบาทที่สองนี้นะครับน่าจะบ่ได้เป็นเงินสดน่าจะผ่านแอปพลิเคชันของธกสนะครับจังไดพ่อแม่พี่น้องก็รอติดตามข้อมูลข่าวสารอีกเทื่อนึงนะครับว่าทางรัฐบาลหรือว่าธกส ห้าร้อยบาทที่สองนี้จะได้รับแบบใด ส่วนเกษตรกรนะครับที่ปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกนะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่นี้นะครับรอความชัดเจนจากเกษตรหรือว่าทางธกสอีกรอบหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับว่าจะมีการสนับสนุนแบบใด จังใดจังใดแล้วนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนาทุกทุกท่านนะครับในปีนี้ให้ได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลกันสุผู้สุคน ก็สำหรับพี่น้องนะครับว่าเมืองคลิปนี้แล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปนี้เด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็สิฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ